สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเรียกกับผม Lamuna เอง ก็วันนี้ผมจะมา รีวิว Aizen ห้าดาวนะครับผมนะ ช่องผมอาจจะทำช้าคนอื่นเนาะ คือ เพิ่งกลับเล่น All Star นะครับผมนะ นี่ก็คือ Aizen นะครับผมนะห้าดาวเนาะ คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปรีวิวหกดาวนะครับผมนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูในการรีวิวกันเลย เรามาดู stat boost ของ Aizen กันเลยนะครับผมนะ ถ้าเอาวางไว้บนไหล่จะบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะก็ปกติดี โอเค งั้นเราเข้าไปดูในการรีวิวกันเลยนะครับผมนะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับโหมดทดลองกันแล้วนะทุกคน งั้น เราจะมาเริ่มวาง Aizen กันเลยนะครับผมนะ ค่าคอร์สในการวางห้าร้อยนะ โอเค อันนี้เป็น Aizen ของผมเวลหนึ่งนะครับผมนะ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดหน่อยขออภัยนะครับผมนะ เอาเลือดสัก ล้านหนึ่งนะ เพราะว่า Aizen ตีค่อนข้างแรงเลยทุกคน ตัวตึงอ่ะอืม เอาจริงๆผม ทำเป็น element ก็ได้นะทุกคนนะ แต่ว่าไม่เอานะ ผมปรับ element ตั้งแต่แรกก็น่าจะได้อยู่แล้วแหละ แต่ก็ช่างมันแล้วกัน โอเค เสกกันเลย เรามาดูเอฟเฟกต์ของ Aizen นะครับผมนะ โอเค อัพขั้นแรกครับผมนะ ใช้ตังค์อยู่ที่ห้าโอ้ โอเค ตอนนี้ Aizen damage หมื่นห้านะครับผมนะ ตีหกวิวงสี่สิบห้า ต่อมาจะเป็นการเปลี่ยนท่าแล้วก็บวกวงห้าสิบนะครับผมนะ แล้วก็บวก damage ไปสองหมื่น หกนะ โอเค ผมว่าผมเอามอนเลือดเยอะไปนะทุกคน เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกัน แต่ว่าบ้านแตก โอเค อ่าถึงขั้นนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็น damage แบบหนึ่ง แล้วก็จะเปลี่ยนท่านะครับผมนะ จะเป็นท่าเหมือนกล่องเนาะ อ่า เอา มันตายแล้วเหรอ ว้าว damage อย่างแรง อ่า เป็นท่าดีเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเสกมอนเพิ่ม อันนี้มอนเลือด ประมาณสองล้านนะครับผมนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิสองแสนทุกคน ขออภัย มอไอมอนเลือดประมาณสองแสนเนาะ อืม เมื่อกี้นับผิดทุกคน โอเค เอง element เมื่อกี้ผมอัพผิดนะทุกคน เอ้ยเมื่อกี้ผมนับผิดนะขออภัย ก็พออัพถึงขั้นกล่องแล้วก็จะไปอัพขั้นต่อไปนะครับผมนะ ก็จะเป็นไฮบริดเนาะแล้วก็จะ stun ด้วย นี่ damage อยู่ที่สี่แสนนะครับผมนะ ผมไม่ได้เอาตัว buff มานะขออภัย แต่ว่าผมก็ในการรีวิวของผมผมจะไม่ค่อยใช้ตัว buff นะผมนะ ให้ทุกคนไปลองกันเอง น่าจะดีกว่า เพราะว่าส่วนตัวผมลืมเอาตัว buff มาเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า